การเลือกสีสำหรับแต่งบ้าน สีที่เลือกควรสอดคล้องกับลักษณะของพื้นที่ เช่น หากพื้นที่เล็กให้ใช้สีอ่อนหรือสีสว่าง จะช่วยทำให้ห้องดูกว้างและโปร่งขึ้น ส่วนห้องที่กว้างสามารถใช้สีเข้มเพื่อเพิ่มความอบอุ่นได้ หรือจะเลือกสีตามอารมณ์และบรรยากาศที่ต้องการ เพราะสีมีผลต่ออารมณ์ เช่น สีฟ้าหรือสีเขียว ก็ให้ความรู้สึกสงบ สีเหลืองหรือสีส้ม ก็ให้ความรู้สึกสดใสและกระตือรือร้น ดังนั้นควรเลือกสีที่สะท้อนอารมณ์และบรรยากาศที่คุณต้องการสร้างในห้องนั้นๆ หรือใช้สีร่วมกับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง สีของผนังควรเข้ากันได้ดีกับสีของเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง เช่นหากเฟอร์นิเจอร์มีสีเข้ม ผนังอาจจะใช้สีอ่อนเพื่อไม่ให้ห้องดูทึบจนเกินไป แสงสว่างก็มีผลต่อสีที่เราเห็น สีในเวลากลางวันอาจจะดูแตกต่างจากสีในเวลากลางคืน ดังนั้นควรทดสอบสีที่คุณเลือกในแสงต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าสีที่เลือกจะดูดีทั้งกลางวันและกลางคืน